ร่างแปลงที่มาจากพลังของดาวเทียมอาร์คเป็นมาสค์ไรเดอร์ชั่วร้ายผู้ที่จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซาก โดยเขาต้องใช้อาร์คซีโร่ไรเวอร์ในการแปลงร่าง ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้เห็นอาร์คซีโร่ปรากฏตัวในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันเลยครับ ซึ่งน่าจะออกมาประมาณเดือนหน้าที่จะถึงนี้ครับ และแน่นอนว่าตู้เกมอย่างมาสค์ไรเดอร์กัมบาไรซิ่งได้มีการเพิ่มตัวละครอาร์คซีโร่มาแล้วครับ ซึ่งพวกเราก็สามารถเล่นตัวละครมาสค์ไรเดอร์ผู้ชั่วร้ายผู้ที่จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ และความสามารถในเกมจะเป็นอย่างไร โดยความสามารถของอาร์เซโร่ในตู้เกมนั้น สามารถเรียกอาวุธของมาสค์ไรเดอร์โวเคนออกมายิงโจมตีได้ครับ ยิงอย่างต่อเนื่อง และเปลี่ยนเป็นอาวุธของโฮโรบิ ยิงโจมตีใส่ จนสามารถชนะรอบแรกมาได้ครับ และรอบที่สองอาร์เซโร่นั้นได้ปิดท่าไม้ตายอีกครั้ง และเรียกอาวุธปืนโวเคนออกมายิงโจมตีใส่ จากนั้นเปลี่ยนเป็นอาวุธของโฮโรบิ ตีขึ้นฟ้าและยิงโจมตีใส่ ปิดฉากด้วยท่าไม้ตาย พลังดาวเทียมอาร์คไรเดอร์คิกโจมตีใส่จนสามารถชนะมาได้ครับ <laughs> ตู้เกม spoil ความสามารถของอาร์เซโร่มาคร่าวๆแล้ว และในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันล่ะอาร์เซโร่จะมีความสามารถอย่างไรกันต่อ จะโหดแค่ไหน ต้องติดตามต่อได้ในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันได้เลยครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
変身。動き出してる。未来を止められない。その。